สว,ส,สวัสดีค่ะสสวัสดีค่ะมาค่ะมากินย่ำข้าวปุ่นเนาะค่ะอันนี้เป็นย่ำข้าวปุ่นปลาซาซิหมูย่อเนาะค่ะอันนี้ก็มีพริกทอดเนาะค่ะพริกทอดแล้วก็บพักอันนี้ก็จะเป็นเอ่อพริกพริกเอ่อพริกแห้งทอดค่ะมาค่ะมากินน้ำกันค่ะอ่ะตักเลยครับมากินอันเป็นดิแทร์เตโยร้อนไป,ไปเลยบ่ายหมูย่อเห็ดเองเด้อค่ะสาวุ่มกับลงคลิปไปแล้วไปเมืองกันได้เด้อค่ะไปเมืองย้อนลังกันได้ แต่ลาเห็ดว่าเห็ดค่ะเพราะว่าเห็ดหาบักลากินน้ำเนาะค่ะแต่ว่าก็เห็ดเป็นพริกแห้งทอดแก้มค่ะโอ้เอาพักบลาลูกก็สีวงแล้วเอามีปลาลูกพริกแห้งพริกกันบักลากินไหมมั่นใจเลยว่านาบิีตัวพ่อเป็นเ e ็ดในผักของเดลล์ออท La verdura del lotto hanno delle vitamine, mm. è vero? La verdura, sì, sì, sono vitamine. Il lotto, capito, ma bisogna mangiare le crude. Mm. No, certo. Yeah. Mm. Ah, c'è mangiato le crude, vero? Con ah, No. Ma io mangio mangiato tutte quelle? Oh, vale? No. Ma è buona? คือแข็งทอดอแซ่บค่ะหอมหอมเผ็ดแล้วก็แซ่บค่ะ <c oughs> ขอโทษค่ะเบ็ดเป็ดำลังมากกินค่ะน่งอบ,อบอดแซ่บบอดเดียวแล้บ guardiamo Ho detto a mamma, dopo poi dietro è al telefono che guardiamo il pinto. Buon peccato, Oddio. No. Pedalone? Buono, eh? Buono. qua c'è, prende un po'. No, qua prende le verdure, Con le verdure, quando sono già pronti nell'orto, mm. sono già venuti bellissimi. Ma mm. lei mi rimane questo fatto, ho preso il Eh, io, no, io ci mangio, ho detto, sono la venuto sulla varca. Però se la, la terra sporca, te ci dai anche dei, dei, dei prodotti per fare venire su, e lavava. Mm. Prendo non lavo o non lo mangio così. Dipende da che e, mm. peperone, quello è. Ah, il peperone, è quello. Ah, quello che si può mangiare anche crudo, sì. Ma io l'ho mangiato crudo. L'ho Lo mangiava molto, mi c'era. Ti ricordi? No. Certo. ทำไมถึงเป็นเพราะมันไม่เป็นไปด้วยกัน Abbiamo um. imparato um. a scuola in inglese che abbiamo conto l'alfabeto inglese. <glie> <glie> Ma le gente requesta i fatti da la festa? è vero. Mi sa come fa? A una ricetta segreta? Uh -huh. No, è mm. mamma è fatta fare. 네. 아. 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 아.

うまいまい。

Mm. Ho deciso un gioco, mm. non è proprio un gioco, è, è un diario, un diario, per esempio un libretto piccolo su un diario, mm. come quello che scrive con come quello mio, mm. tu, tutte le pagine, sono dei bellissimi giochi. Sì. Giochi? Sì, per esempio come la settimana inizia, capito? Mm. Tutte le pagine fossero dei giochi, mm. così ho qualche tempo di relax... ฟอสก์แล้วกเทียวในคอนเสิแซบค่ะวันีอีมิลี่ค่ะวันนีเวลากินหมูยอไหมครับตากินหมูยอกกินไะไรแซบปะฝลังเป็น้บบไรฝรั่งเป็ี้ย เเปอยาบัมี่ตบัีน่กอนนี่ค่ะเฮสเต็กค่ะเฮสสเต็กสลัดค่ะแล้วก็ต้มเอเขาเอินก็ค่ะมันฝรั่งไห่พ่อปู้ค่ะมันนี่เฮ็ดไห่พ่อปู้กินค่ะมันนี่จุ๊บดล้รหจุดาลังค่ะ เพิ่นปวดหลังมาหลายมือแล้วมืออื่นกับงานมันเกิดเพิ่นนะคะมืออื่น6-84ปีค่ะ oh. มืออื่นกับบ่อมียังค่ะแค่์อุยพ่อเนาะคะ่ะงามันเกิดหลก้กกาเอ่อน้องสาวสามีเพิ่นจะเฮ็ดเค้กมากเนาะคะ่ะเฮ็ดมากินกันค่ะบ่อมียังลายบด้จดาคง่ามันเกิดนู่นนี่นั่นเนาะ,ค,ะค่ะกะนั่นละค่ะกินแค่ขอบขั่วมืออื่นช่วง่บยๆค่ะ รูชดช้าดะไรกินเผ็ดค่ะสามีนี่เป็นคนกินเผ็ดแห้งค่ะ,ะแต่ว่ากินเผ็ดร้ายกับเจ็บทองอบักลานี <laughs> บักลานีก็เริ่มกินรูดเริ่มเริ่มสิแบบว่าอยากหักินเผ็ดคือกันค่ะบกักรานี่แต่ว่ากาบ่อยากให้กินเผ็ดปันใดยั้นสิไหมคะเท่ากับให้กินพ่อทิ่นกินได้ค่ะถ้าว่าเจ็บทองมากสิกา ย่านแบบว่าไปหาหมอมันยุ่งยากลําบากค่ะช่วงช่วงนี้ช่วงโควิดเป็นนี่ยังที่แบบว่าต้องดูแลดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดค่ะช่วงหนา้าน้าวนี่สาวอุ่มจะต้มน้ำขิงต้มน้ำขิงแล้วก็เอาน้ำน้ำหอนเนาะค่ะแต่ว่าบไดหอนร้ายด้ค่ะไวยไข่กลาแล้วก็สาวอุ้มก็สามีก็กิกนค่ะดื่มดื่มส่วนเราจะเป็นดื่มน้ำอุ่นกันค่ะทุกมือ น้ำเย็นบ่ค่อยแตะเลยค่ะวางมือก็จะเป็นโอวันตินห้อนให้บักลาค่ะหรือว่าน้ำพึง่งน้ำพึง่งใส่บีบบ,บักนาวจังน้อยค่ะบีบบักนาวแล้วก็ใส่น้ำพึง่งให้เพิ่นกินค่ะให้เพิ่นดืม่ <laughs> มโอเคกินตะท้วงเราเพื่อนมาจ่ายคนกลัวจิ๋วเนาะจะอุ้มก็อิ่มแล้วเนาะคะ่ะ ตตอนนี้บอกลากะไก่ชิมเมร็เร็วเพิ่นกะข้วงบกินโตค่ะเพราะว่าอิ่มขึ้นกันค่ะเหลือสามีเพิ่นก็เหลือแค่ในจานละค่ะอันนี้เพิ่นก็จะบกินอีกเร็วจะเก็บไปกินมะออื่นค่ะมะออื่นกินโตเนาะค่ะเดี๋ยวสะอุ้มต้องขอะตัวกอนนะคะคือเกาค่ะยันคลิปมันเง่าไหมค่ะแล้วก็ยันคลิปมันตัดอัตโนมัตินะค่ะเดี๋ยวจะบันไดลำลากกันค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะลูกค่ะ